เหมือนกันหมดอะนะครับก็ส่งเสริมนะครับพ่อได้เงินเนี่ยนะครับพ่อได้เงินเนี่ยเดือนหมื่นกว่านะครับพอแล้วนะครับหากินยามแก่อะไรอย่างนี้นะครับตอนแรกเมื่อก่อนนะครับมันวางเป้าโครงการว่านะครับมันจะไปถ่ายไร่ถ่ายสวนนะครับ จะไปถ่ายในไร่ในสวนนะครับ นะครับท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะ นะครับมันไม่มีคนดูนะครับเพราะตัวเองไม่มีคุณภาพไม่มีความสามารถในการถ่ายทำในการอธิบายเนี่ยนะครับเห็นคนอื่นเข้าไปถ่ายสวนกันเยอะแยะเขาได้กันเยอะแยะเห็นไหมล่ะแต่ตัวเองไปถ่ายแล้วมันไม่ได้นะครับเพราะตัวเองไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ไงนะครับไม่ได้อยู่กับไร่กับสวนมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันไม่เหมือนน้าแตเขาอ่ะ นะครับน้าแตเขาเกิดมาเขาก็เห็นไร่เห็นสวนเนี่ยเห็นไหมเหมือนลูกอะไรอ่ะ เหมือนลูกน้าตายอ่ะนะครับเหมือนลูกน้าตายดูดิเขาเป็นดูการลักษณะการทำงานการพูดการจาเขาจะเป็นผู้ใหญ่ นะครับเห็นไหมเขาหากินเป็นนะครับซึ่งมันต่างจากลูกจำเลยนะครับลิบเลยนะครับเห็นไหม ลิบลับเลยนะครับลูกจำเลยเป็นอะไรนั่งเล่นเกมนะครับลูกน้าตายทำอะไรหากินนะครับหานั่นหานี่หากบหาเขียดนะครับมากินในบ้านในช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับเห็นไหมล่ะเพราะมันเป็นนะครับ ความรู้ความสามารถพิเศษที่หากินไปได้ชั่วชีวิตนะครับแต่จำเลยที่มันทำให้ลูกมันเห็นก็คือขอทานนะครับหลอกคนอื่นเขานะครับลูกนะร้องไห้เข้าไว้นะครับเห็นไหมล่ะ ทำเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันหน่อยนะครับเรื่องเล่นเกมนะครับ FC ฟังก็ได้ยินแล้วนะครับเห็นไหมโอ้สงสัยคอมพิวเตอร์มีเครื่องเดียวทะเลาะกันนะครับเห็นไหมล่ะทะเลาะกันนะครับพวกเราซื้อให้คนละเครื่องไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับซื้อคนละเครื่องไปเลยนะครับก็บริจาคเงินกันซื้อคนละเครื่องซื้อไปส่งให้นะครับโอ้ตามนะครับป้ายิมจากช่องเลี้ยงหมานะครับมาให้ลุงนะเสยคางหน่อยนะครับนะพิเชษบัวศรีนะครับนะครับนี่เห็นไหมแล้วมันบ้านะครับมันไปฟังคำสรรเสริญเยินยอเนี่ยนะครับ นะมันไปฟังคำสรรเสริญเยินยอกันเนี่ยนะครับเนี่ยมันมีไหมล่ะ มันดีไหมมันไม่ดีหรอกคนเราอ่ะถ้านะครับคนจะดีคนจะฉลาดมันต้องมีตำหนิติเตียนนะครับถ้าสรรเสริญเยินยอมันเนี่ยมันผิด เขาเรียกว่ามันผิดวิสัยมนุษย์นะครับผิดวิสัยมนุษย์นะครับถ้าสรรเสริญเยินยอกันนี่นะครับพวกนี้จะผิดวิสัยมนุษย์นะครับนะ สาวลินีนะครับนะพี่สินนะ อยากได้คีย์บอร์ดใหม่ต้องทุบทุบทุบอันเก่าก่อนนะครับใช่นะครับทองสุขนะครับเคยนะครับแสดงความคิดเห็นแล้วโดนด่าค่ะนะครับเนาะเห็นไหมล่ะทองสุขนะครับนะนี่แหละครับคนเราอะแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะเขานะครับเนาะเห็นไหมมันต้องอะไรอ่ะแล้วมันไม่มันต้องอธิบายให้เราฟังด้วยดินะครับมันไม่อธิบายอ่ะนะครับทำไมไม่อธิบายล่ะครับเห็นไหม นะครับ มันไม่มีข้ออธิบายนะเพราะว่าพวกนี้นะ มันเชียร์คนผิดอ่ะมันเชียร์แก๊งต้มตุ๋นนะครับมันอธิบายได้ยังไงอธิบายไปยังไงก็มันเหมือนแก๊งต้มตุ๋น นะครับนะแต่ไอ้พวกนี้ที่มันมาเชียร์นี่นะมันไม่ใช่แก๊งต้มตุ๋นมันเลยอธิบายไม่ได้ นะครับมันเลยอธิบายไม่ได้ไงมันแก๊งมันไม่ใช่แก๊งต้มตุ๋นมาอธิบายเป็นกุกกุกกักกักเห็นไหมนะ นะครับ พูดคุยไปคุยมามันก็พูดถึงเรื่องหมามันนะครับลูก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 นะครับนะครับนี่แหละครับนะ ก็เข้าไปดูนะครับสติมันก็เสียหมดนะครับเห็นไหมสติพวกนี้เขาก็เสื่อมหมดนะครับเสื่อมแยกแยะ ชั่วดีไม่ออกนะครับแยกแยะในความดีแยกแยะในความชั่วไม่ออก นะครับคนพวกนี้ถ้าแยกแยะความดีความชั่วไม่ออกเนี่ยมันก็จบกันเลย นะครับแยกความดีความชั่วไม่ออกออกจากกันไม่ได้เนี่ย นะครับมันเอามานัวกันหมดอะนะครับมันก็จะผิดนะครับนะมันก็จะผิดวิสัยนะครับ นะครับโอ้ 6:30แล้วนะครับเนาะ6 โมง 7 โมง 7 โมง 8 โมง 8เหลืออีกชั่วโมงกว่าเดี๋ยวก็ขึ้นอีกแล้วนะครับนะ นะครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวใครจะขึ้นต่อไซฟุดดินขึ้นต่อไหมครับนะครับท่านประธานโรถขึ้นไหมหรือว่าใครจะขึ้น นะครับเนาะขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ลุงเรารถนะครับเอาแมวมาปล่อยนะครับ นะครับแมวเหมียวนะครับเจริญวิทย์วิวัฒนาเจริญกุลนะครับนะกชัยวุฒิกจันเสวกนะครับนะจันเสวกนะครับขอบคุณมากนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับเนาะวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะไม่มีใครอยู่บ้านเดี๋ยวจะอาบน้ำให้เลอะเทอะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมืดไปนะครับทุกทีนะครับอุ้ยอาบทุ่ม2 ทุ่มนะ นะครับนะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดี